ไงร้อนเกิน
อันนี้แก้วละกี่บาทเนี่ย
หก
อันนี้แก้วละหกหกเหรียญเธอ แก้วละหกเหรียญเท่าไหร่ร้อยแปดสิบบาทไหมเท่ากับ เท่ากับอะไร ทุกวันนี้เราไม่กินอเมซอน เพราะไม่ถึงไม่ถึงยังไง หมายความว่าไงไม่ถึงใจไม่ถึงรสชาติอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ยร้อน อันนี้กาแฟเข้มดีวะ เราเป็นคนกินอะไรก็ได้ เราแบบกินไม่ค่อยรู้รสชาติเท่าไหร่หรอก นอกจาก นอกจากมันแบบรสชาติมันจะต่างกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เราถึงจะรู้ โอ้ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้าเกิดว่าทั่วไปเราก็จะกินคล้ายๆกัน เหมือนๆกันอะ คือแบบลิ้นจระเข้อะ <chuckles> แบบกินอะไรก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ย
ร้อนเนี่ย
อันนี้กาแฟคาปูร้อนหกเหรียญ ที่นี่นะ ราคาประมาณเนี้ย standard ขั้นต่ำหกเหรียญ ใช่ไหม ขนาดเรากินเอาไว้ตั้งนานแล้วยังลิ้นพองนิดนึงเลยอะ
คนยังไม่หายร้อนสักทีเนี่ย ร้อนมากๆเลย
เราเป็นคนกินกาแฟกาแฟดำใช่ไหม เรากินกาแฟดำ
คือต้องการร้อนแต่ไม่ใช่ร้อนขนาดนี้
<chuckles> กาแฟดำแล้วมันต้องเติมน้ำน้ำเย็นนิดนึง ที่ไหน เอ่อ นิวเจอร์ซีย์ค่ะ นิวเจอร์ซีย์ ก็อยู่นิวเจอร์ซีย์ แก้วนี้เท่าไหร่ร้อยแปดสิบบาท แก้วละร้อยแปดสิบ ราคาปกติของของที่นี่เลยนะ พวกกาแฟชานมอะไรเงี้ย ขั้นต่ำ
แก้วละเท่าไหร่นะ
หกหกบาทร้อยแปดสิบบาท
เหรอ
อเมซอน เอ้ย ไม่ใช่อเมซอน
อ๋อสามพันก็ร้อยหนึ่งแล้วนี่ อ๋อไม่ใช่สองร้อยเหรอ
อะไรอ่ะ หกก็นั่นแหละหกสามสิบแปดตีเป็นสามสิบบาทเนี่ย อะไรวะ กาแฟนางเงือกอะกาแฟอะไรวะสตาร์บัคราคาเท่าๆกันหมด standard เดียวกัน เจ็ดเหรียญ แต่เราไม่ค่อยได้กินสตาร์บัคเท่าไหร่วะไม่ค่อยได้เข้าไป
กินแก้วละยี่สิบสามสิบดีกว่าที่ไทยกินตรงมันตาตาตาบ้างอะไร ไม่ได้อร่อยอะไรขนาดนั้น
เราจะไปเปิดร้านผัดกะเพราได้ไหมได้สิเธอมาขอวีซ่านักลงทุนมา ขอวีซ่านักลงทุนมา E อี บี อะไรสักอย่างเลยมั้งนักลงวีซ่านักลงทุน มาซื้อร้านอาหารไทย มันต้อง มันต้องมีวีซานักลงทุนอะ มันถึงจะง่าย ต้องใช้เงินเท่าไร เอ่อ อันนี้เราไม่แน่ใจนะ แต่ก็น่าจะประมาณ เจ็ดหมื่น เหรียญแหละ เจ็ดหมื่น ถึง แสน เหรียญน่ะ แต่มันก็เป็นเงินที่ ที่แบบสำหรับลงทุนอะ เออ ก็ประมาณเนี้ย แต่ถ้าเกิดมา มาแบบ เริ่มใหม่จากศูนย์เลยน่าจะสะ หลายแสนเหรียญนะ ถ้าลงทุนอะ อืม น่าจะมากกว่าแบบ สมมุติว่า มินิมัม ของการที่จะขอวีซาได้ก็น่าจะประมาณ เจ็ด เจ็ดหมื่น หรือไม่ก็แสนเนี่ย อันนี้เราไม่ confirm นะ เราแบบเคยอ่านมาคร่าว ๆ แล้วเราจำได้คร่าว ๆ โอ๊ย ร้อน
ได้แล้ว
โอ้ย โคตรร้อนเลย ร้อนแบบร้อน โอ๊ย ลิ้นพอง ร้อนมาถึงคอตรงนี้ เปิดแก้ว ฝาแก้วให้แม่เป่าลมหน่อยสิ ไม่ไหว โอ๊ย คอพองเลยอะ ไม่ไหวอะ พอง <chuckles> อะไรนะ <laughs> ถ้าได้เราเป็นแฟนเหรอ ยากยิ่งกว่าสิ เธอต้องเปย์ฉัน <laughs> เธอจะหมดยิ่งกว่า อือ วีซาลงทุนน่ะสิ <laughs> เข้าใจไหม <laughs> เธอจะหมด หมดเยอะกว่าได้วีซานักลงทุนมานะ ฮะ
อุ้ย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 
<laughs> ก็ไหนจะเปย์ฉัน ไหนเธอจะต้อง <chuckles> หมดเยอะกว่าเชื่อเรา
หมายถึงอะไร
ฮะ เขาบอกว่าเขาอยากจะมาเปิด เปิดร้านขายผัดกะเพราที่นี่ แม่บอกต้องลงทุนประมาณ แสน เหรียญ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฟนแม่เนี่ย จะง่ายกว่าไหม
ล้านหนึ่ง
<chuckles> อืม แต่ก็สวยนะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
ล้านหนึ่ง
<chuckles> หมดมากกว่า
ไม่ใช่ล้านบาทนะ
หมดมากกว่า
ล้านดอลนะ
หมดมากกว่าเอาเงินไปลงทุน ว วีซานักลงทุน โอ๊ย ลิ้นพองทำไงดีวะ <chuckles> สามสิบห้าล้าน ใช่ สามสิบห้าล้าน ล้านหนึ่ง ลูกสาวบอก สามสิบห้าล้านบาทประมาณนั้นแหละ แต่เธอ แต่ แต่ถ้าเกิดว่าเธอเปย์เรานะ เธอก็ได้มาเปิดร้านที่นี่นะ แต่เธอก็ต้องเหนื่อยอีกนะ เธอเปิดร้านเธอก็ต้องทำร้านอีก <chuckles> เหนื่อยทุกทางเธอ เข้าใจไหม แต่ถ้าเกิดเธอมาด้วยวีซ่านักลงทุนเองเนี่ยก็เหนื่อยทางเดียว ได้กรีนการ์ดไหม วีซ่านักลงทุนเหรอ น่าจะได้นะ เออ น่าจะได้ แต่ถ้าแต่งกับเราเธอก็ได้เหมือนกัน แต่เธอต้องจ่ายหนักหน่อย <laughs> เด็กนักเรียนหายไปไหน สวัสดีค่ะ นี่นั่งอยู่ตรงนี้นี่ นั่งกินกาแฟกันอยู่ลิ้นพองกันสองคนเนี่ย
ของหนูหายพองแล้วจ้า
ไม่ไหวอะลิ้นพองมาก กินไม่ได้ <chuckles> เอ้าเธอ มาจีบเราก็ต้องลงทุนหน่อยสิ <chuckles> เฮ้ย ก็เท่ากันแหละนะ <laughs>
ไปยังไปเดินยัง
อ่าหนูไม่กินนะให้หมดเหรอจะถือไปเหรอ
วางไว้ ไม่ถือไว้บนรถ
อ๋อ สี่สิบสี่แล้วยังไง ไหน ขอเหตุผลหน่อยคำว่าสี่สิบสี่แล้วยังไง ฮะ แก่อย่างเงี้ยเหรอ หรือยังไง ไปเดินเอาไปไว้ที่รถก็ได้ ทรงผมทำให้เราเปลี่ยนเยอะนะเนี่ย ผมฟูๆหนาๆอย่างงี้เออ สวย รักจริง อ๋อ รักจริงเราก็รักจริง เราให้ดูบรรยากาศ เรามาเดิน แต่แบต แบตเราจะหมดแล้วอะดิ มีใครอยากได้อะไรไหม เดินไปนู่นโปโล รถเราจอดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราขยับรถไปตรง เราจะไปร้านโปโล เธอเรามีแฟนแล้ว เราจะไป ไปดูเสื้อที่ร้านโปโลอยู่ตรงนู้น ไม่มี เรามีแฟนแล้ว เข้าใจบอ นี่มีใครอยากได้อะไรไหม Timberland เยอะมากหลายยี่ห้อ นู่นตรงนู้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เราจะไป อ่า อะไรอ่ะ อุ๊ย เดี๋ยว
ไม่เอากาแฟไปเหรอ
ไม่เอาอ่ะ มันร้อน เดี๋ยวค่อยกลับมากินที่รถ ลูกสวยว่าอย่างนั้น <chuckles> สวยเหมือนแม่ไหม อ้าว ทำไมไม่ล็อกอะ ประตูไม่ล็อกอะ ก็ไป แบตเราจะหมดแล้วล่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ชาร์จแบตมา มีใครสนใจอะไรปะ นะ ได้ นานๆจะได้เห็นหน้าหลานนะ สวยไหมหลานสวยไหม สวยเหมือนแม่นะ สวยกว่าแม่ว่าอย่างนั้น เอามาอยู่เชียงใหม่เหรอ ยังไม่ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กลับไทยเลย อุ๊ย เสื้อผู้ชายสวยดีว่ะ ขอลูกสาวไหน <chuckles> ลูกสาวไม่ยอมให้เห็นหน้าค่ะ เด็กวัยรุ่น ฉันเจอรูปสมัยก่อนได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านแก ไว้ส่งให้ เออ โอเค สิบกว่าปีแล้วนะ ร้านก๋วยเตี๋ยว ฉันไปเดินดูเสื้อเซลล์ก่อนสิ เดี๋ยว อุ้ยสวยนึกว่าใหม่ดาวิกา อุ๊ย ตายแล้วเธอก็พูดไปก็ว่าไปนะคุณซันเดย์ คุณซันเดย์มันเดย์ หัวก็มันแผลบนะ ยังสวยอยู่เหรอ อุ๊ย อันนี้เสื้อ เสื้อยืดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาชมลูกไม่ เขาชมฉัน ฉันรู้ <chuckles> เขาชมฉันอยาก ทำไมเสื้อแบบสีสันเหมือนเมื่อก่อนไม่มีหรือวะฮะ
ไม่มีสีสันตรงไหน
ไม่มันจะมีเป็นลายเป็นเป็นเสื้อคอปกไงลูกค้าแม่เขาชอบอ๋อนู่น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 ลูกค้าแม่เขาชอบอะไรมีลูกแล้วเหรอครับนึกว่าโอ้ย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอคะเธอก็ชมเธอก็ชมฉันเกินไป
อะไรอ่ะ
บอกว่ามีลูกแล้วเหรอครับนึกว่ายี่ยี่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามอยู่เลยแหม
โกหกตกนรกนะเนี่ย
<laughs> เธอก็พูดเวอร์ไปเซลล์นี่เซลล์เท่าไหร่ไม่นี่ไงแจ็คเก็ตตัวนี้สวยมากเลยเฮ้ยชอบว่ะ
ชอบมันนี่อยากเดินนี่
เสื้อตัวนี้ก็ดีเนี่ยลูกค้าแม่เขาชอบชอบอะไรแบบเนี้ยโอ้ยตัวละร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ
ไม่ไลฟ์ในเอ่อ Facebook เหรอ
เมืองอะไรครับนิวเจอร์ซีย์ค่ะอยู่นิวเจอร์ซีย์
ไม่ไลฟ์ใน Facebook เหรอ
เออไม่ได้แชร์ไปอยู่แต่ไม่รู้เข้าไปดูให้แม่หน่อยดิในเพจแม่มันขึ้นหรือเปล่าแม่ไม่รู้เนี่ยมันไปแล้วมันไม่แชร์ได้
เพจอะไรช้อปปิ้ง
ตัวละหกพันเธอลองคำนวณเออหกเจ็ดพันอ่ะเธออันนี้คือราคาราคาซื้อนะราคาขายฉันก็ต้องบวกกำไรไปอีกนะเธอ
ช้อปปิ้งออนไลน์แล้วอะไรต่อ
บายบายเคที่ไหม
ใช่
เค ที
เค เค ที เฉยๆเหรอ
อืมตัวละประมาณหกพันละค่ะไม่แต่อันนี้โอ้ยทีนี่เฮ้ยลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เธอลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนะหกเจ็ดพันบาท
ไม่เห็นมีนี่
หรอ
อ๋อยี่สิบห้านาทีที่แล้วเป็นลิงก์เฉย
เป็นอะไรนะ
ๆลิงก์
เออนั่นแหละ
ไปไลฟ์ใน Facebook ไป
แบตหมดแล้วเหลือสิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ต้องไปนั่งช้าบนรถก่อนเราก็จะได้นะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเดินสำรวจ ไม่ มันชาร์จไม่ค่อยเข้า ไม่ใช่อะไร
ทำไมอ่ะหูยังชาร์จเข้าเลย
เออ ของแม่ช้ามาก เสื้อไม่ค่อยน่าสนใจเลย ปกติมันจะมีเสื้อเป็นลายๆ เป็นแบบ เป็นแบบนี้ แต่มันรอบนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
ไปเอาสายชาร์จมาไหม
ไม่ได้เอามาดิ
ทำไมในรถบนรถนะเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
อืม
เอาไหม ชาร์จเข้าไหม
เข้าดิ
ค่าแรงขั้นต่ำประมาณเสื้อ ใช่ๆ ประมาณนี้แหละ วันหนึ่งก็ได้เสื้อตัวหนึ่ง แต่ก็ถือว่าแพงนะเธอ ยี่ห้อนี้ถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างแพงแหละ อุ๊ย หมวก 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 หมวกลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
twenty percent off
เนี่ย เห็นไหม หมวกลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ อ่ะ ดูราคาดิเท่าไหร่ สีขาวก็ได้
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่
ไม่ไม่
ก็เหลือ สี่สิบ สี่สิบ ก็ประมาณพันกว่าบาท อ่ะ เต้มา ใครอยากได้บอกนะ สองพันนิด
นี่นี่นี่อันนี้สวยนี่สวย
ๆ เออ สี สีน้ำตาลสวยว่ะ นี่โซนผู้ชาย ห้าสิบห้าเหรียญเท่ากันปะ เออ นี่สวย สีน้ำตาล เธอ สีขาวก็สวยอะ แม่ชอบสีขาว
สียีนก็สวย
สียีนก็สวยนะคะ สวยดี อ่ะ ลองใส่สี
ทำไมแม่ไม่ใส่เองล่ะ
อืม สวยเห็นไหม
สวยไหม
สวย เออ สีน้ำตาลสวย สีขาวอะ
ขาวสวยไหม
สวย หันหลังดิ อ๋อ สวยนะ ลอง ลอง ลองตัวสีน้ำตาลที่เป็นม้าใหญ่อะน่ะ สีน้ำตาลม้าใหญ่
เนี่ย
ใช่ เออ สวยดี หันหลัง อ่า แจกเหรอ ขายค่ะ <laughs> เธอดู เธอดูสิ
ถ้าขายได้พันออเดอร์เดี๋ยวแจกออเดอร์หนึ่ง
เออ เห็นไหม นี่ ใครสนใจ
ห้าออเดอร์ก็ได้สองออเดอร์ก็ได้ <laughs>
โอ้ย แบตเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เซ็งว่ะ ของเรามีสีนี้ ของเราซื้อสีนี้ไป สมัยก่อน อเมริกาหารายได้ดีนะ
เข้ามาใน TikTok ไอว
ก็ประมาณนี้ยี่สิบ
login TikTok ในโทรศัพท์หนูดิ จะได้ใช้โทรศัพท์หนูไลฟ์
เหมือนแม่เป๊ะเลย <laughs> เหมือนแม่เลยใช่ไหม ไหน sorry ไหนตัวนั้นเขาบอกว่าเหมือนแม่ เหมือนไหม <laughs> ไปดูผมผู้หญิงดีกว่าไปเธอแบตหมด
ไม่นี่เข้าเข้าเข้าของแม่
เขา
จะได้ใช้โทรศัพท์หนูไลฟ์
แม่ไม่ไม่ไม่รู้ จำไม่ได้ใช้
โอ้ย
ใช้มันมีหลายแม่มีหลาย account ไง
ทำไมจำไม่ได้อ่ะ
มันไม่รู้ใช้ตัวไหนต้องไปย้อน
ก็ไปไปต้องไปดูไง บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่บอกเลยเดี๋ยว
เออ เป๊ะๆเลยใช่ไหม
เดี๋ยวมาใหม่เนาะ
<laughs> แม่อะไรสาวจังนึกว่าเพื่อนโอ้
ถ้าให้เห็นหน้าหนู
สวยไหมแม่สวยกว่าเนาะ <laughs> ว่าไหม แม่สวยกว่า ตาคมผมยาว โอ้ยแบตเหลือสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
มาดูดิใช้ใช้อีเมลอะไรจะได้ใช้โทรศัพท์หนูเว้ย
จะปิดไง ไปแล้ว